อาจารย์ครับขณะนี้ประเทศชาติกำลังเป็นทุกข์กันทั้งประเทศ ในฐานะผู้ปฏิบัติธรรม ที่รู้ว่าการยึดมั่นถือมั่นมีหลายระดับด้วยกัน ไม่ว่าจะในความยึดมั่นในสถาบันในสีในอะไรก็ตามที่เราสมมุติกันขึ้นมาในสังคม จนกระทั่งกลายมาเป็นความทุกข์ในระดับประเทศแล้วทุกหย่อมแล้วเนี่ย ในฐานะผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ย เราควรจะวางตัววางใจอย่างไร ต่อสถานการณ์ที่เป็นอยู่ เช่นคำถามคือ เป็นอุเบกขาไป ว่าเห็นว่ามันก็เป็นฉากฉากหนึ่งของ ชีวิตของชาติของสังคม ก็ดูไปเป็นผู้ดู อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด เพราะมันจะเกิด เพราะมันมีเหตุปัจจัยของตัวมันเอง แล้วเราก็ขอให้ตัวเองเป็นผู้ดูไม่เกี่ยว คนข้างๆอาจจะคิดว่าทำไมคุณไม่ไปช่วย มันเป็นประเทศชาติของเรานะ เราบอกว่า มันไม่ใช่ของเรา แม้กระทั่งเราก็ไม่ใช่เรา ในระดับไหนเราจึงจะควรวางตัววางใจเรา ให้เหมาะและไม่เป็นทุกข์ กับเมื่อขับรถออกไปแล้วรถก็ยังติดอยู่ กลับบ้านก็เปิดทีวีก็ยังเห็นข่าวเหล่านั้นอยู่ ขออนุญาตถามครับ
นายกยุวพุทธิกสมาคมนะครับ โยนคำถามมาแบบ แทบจะต้องวิ่งออกเลยนะ คือผมว่าหลายท่านกำลัง อึดอัดแล้วก็เห็นใจผมทีเดียวแหละ <laughs> เพราะว่าถ้าท่านมานั่งตรงนี้นะคงจะท่านอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหจะตอบไงเนี่ยนะ เอาละครับผมจะตอบในเชิงของการ อย่างที่ผมบอกนะครับว่า กลับมาตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะชี้แจงให้ฟัง มันจะมีชั้นของเรื่องราว กับชั้นของปรมัตถ์อยู่ เรื่องนี้ผมได้รับคำถามเนี่ยมาตลอดเวลานะ ไม่ใช่เพิ่งตอนนี้หรอกครับตั้งแต่สมัยเขาปิดสนามบินแล้ว มันคำถามเนี่ยมันตอบมาตลอดนะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้เลยว่ามันทำท่าจะไม่ค่อยเกี่ยวกับเนื้อเรื่องเท่าไหร่ เพราะว่าอีกต่อไปเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้อีก เพราะเรื่องมันไม่จบหรอกถ้าเอาเนื้อเรื่องเนี่ยยังไงก็ไม่จบ แต่มันต้องเริ่มจบที่เราก่อน เวลาท่านขึ้นเครื่องบินเนี่ยเขาบอกว่าอะไรครับเวลาเกิดความกดอากาศขอให้ท่านสวมหน้ากากให้ตัวท่านเองก่อน ก่อนที่จะสวมให้คนข้างๆทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นรู้ไหมครับ เพราะว่าหากท่านไม่ช่วยเหลือตัวเองก่อนเนี่ย คนข้างๆก็ตายด้วย ท่านมัวแต่ช่วยคนอื่นแต่ตัวเองเอาไม่รอด มันตายทั้งสองคน เพราะเวลาที่มีหายใจเหลืออีกนิดเดียว แล้วก็ตายทั้งคู่แต่ถ้าใส่ปั๊บเนี่ยมีโอกาสที่จะช่วยอีกคนแล้วก็ปั๊มขึ้นมาได้ ทีนี้ในชั้นของเรื่องราวเนี่ย ก่อนที่ผมจะตอบคำถามของท่านนายกเนี่ย ผมขอยกตัวอย่างอันนี้อันนึง แล้วท่านจะเห็นภาพ วันที่หลวงพ่อคูณโดนขโมยขึ้นกุฏิ ขโมยเงินท่านไป 200,000 บาท ผมถามว่าเอาคนทั้งหมดในห้อง150 คนเนี่ย ให้ตอบว่าหลวงพ่อคูณควรทำยังไง จะมีคำตอบหลากหลายเลยถูกไหมครับ หนึ่งก็บอกว่าหลวงพ่อเป็นพระไม่ควรเอาเรื่องหรอกเอาโหสิไปเถอะ สองก็บอกว่าไม่ได้อย่างนี้โจรขโมยมันก็ ไม่หลาบจำบางคนก็บอกว่าเล่นมันให้ถึงเจ้าคณะจังหวัดเลยอะไรเต็มไปหมดอะคำตอบนะครับ ผมบอกว่าแล้วหลวงพ่อคูณทำไง ท่านบอกตำรวจว่าท่านไม่เอาเรื่อง ท่านอโหสิจบ จะมีคนบอกว่าท่านทำถูกท่านทำผิดท่านทำอย่างนั้นท่านทำอย่างนี้มากมายเลย แล้วแต่เพราะมันเป็นกรอบความคิดของแต่ละคน เนื้อเรื่องของท่านเพียงแต่ว่า ท่านจบแล้ว แล้วท่านก็เห็นว่า ไอ้คนเอาไปมันอาจจะลำบากจริงๆก็เอาไปก็จบสำหรับท่านไม่ได้มีปัญหา แต่สำหรับบางคนถ้าถูกโกงที่ บอกไม่ได้ นี้มันก็ไม่หลาบจำก็ฟ้องผมบอกจะฟ้องก็ฟ้องเขาก็มีกฎหมายให้คุณก็ฟ้อง แต่จะทำยังไงก็ได้บางคนบอกเฮ้ยอย่าไปฟ้องเลยโอ้โหสิไปเถอะเงินนิดๆหน่อยๆผมเพียงแต่บอกทุกคนว่าคุณจะทำยังไงก็ตาม ขอให้จิตว่างก็แล้วกัน คำว่าจิตว่างไม่ใช่อย่างนี้นะครับคือเดินไปซื้อของพอแม่ค้าด่าปุ๊บ ไอ้อย่างนี้ไปไกลๆเลยนะครับไอ้อย่างนี้รีบไปนั่งที่บ้าน แม่ค้าจะเอาผักขว้างเอาเพราะบังหน้าร้านเขาจิตว่างไม่ใช่แบบนี้นะครับเดินไปถึงก็พอแม่ค้าบอกนี่คุณไม่ซื้อก็อย่าไปเลือกมากผักมันช้ำ เห็นแล้วความโกรธเกิดขึ้น ไม่ต้องเลยจิตว่างเนี่ยก็คือว่าโถป้าขอถุงก็เถอะเดี๋ยวเลือกแป๊บนึง คือไม่ได้มีความโลภไม่ได้มีความโกรธไม่ได้มีความหลงอยู่ในนั้น ผู้พิพากษาเซ็นคำสั่งประหารชีวิตคนที่ฆ่าข่มขืนมาแล้ว5 คดีรวด คนหนึ่งที่กำลังอยู่ในคณะผู้พิพากษาบอกประหารอีกคนบอกประหาร ไอ้นี่ทิ้งไว้ไม่ได้แล้วประหารมันเลย ประหาร3 คน2 คนแรก เขาใช้สติปัญญาไม่ได้มีโลภะโทสะโมหะเข้าไปประกอบอีกคนหนึ่งมีความแค้นส่วนตัวนี่ผมเอามันเข้าคุกมา3 รอบแล้วนะไม่เคยเข็ดเลย เซ็นเลยผมเซ็นด้วยเลยประหารชีวิต นักโทษโดนประหารเรียบร้อยผู้พิพากษาคนนี้กระโดดตามเมื่อตาย ลง ไปเป็นสัตว์นรกด้วย อีก2 คนสบาย ฆ่าเหมือนกันเลยเซ็นคำสั่งประหารเหมือนกันอีก2 คนแรกรอดเพราะว่าจิตว่างจากกิเลส กลับมาที่การชุมนุม <laughs> ท่านไปชุมนุมได้เลยถ้าท่านอยากจะไปชุมนุมแต่ทุกครั้งที่ท่านแบบนี้เนี่ยขอให้จิตมันว่างแล้วกัน ถ้าท่านทำได้ท่านไม่ลงนรกแน่ ไม่ว่าท่านจะใส่เสื้อสีอะไรหมดจากสีนี้เดี๋ยวจะมีสีอื่นอีก แต่ขณะที่ท่านกำลังทำอย่างนี้เนี่ยท่านว่างหรือเปล่า แต่ผมสงสัยว่าถ้าว่างมันจะทำแบบนี้ไหม <laughs> ผมสงสัยว่าถ้าว่างจะทำแบบนี้ไหม ถ้าท่านจะรักอะไรก็แล้วแต่รักชาติศาสตร์กษัตริย์ตามที่ท่านพูดนะผมเห็นทุกสีบอกพูดอย่างนี้เหมือนกันหมดเลย เพียงแต่ว่าทุกคนเนี่ยถ้าจะทำอะไรตามอุดมการณ์ซึ่งเป็นเนื้อเรื่องของตัวเองเนี่ยทุกคนมีสิทธิ์จะทำทุกอย่าง ตามสิ่งที่คุณสั่งสมมา แต่มันมีอย่างเดียวคือถ้าทำด้วยจิตที่ไม่ว่างเนี่ยประกอบด้วยกิเลสในการทำเมื่อไหร่คุณต้องรับผล เรื่องของวัฏฏะ 3 คือเมื่อไหร่การกระทำ มีโลภะโทสะโมหะเข้าไปประกอบจะเรียกว่า "กรรม" ทันที หลังจากนั้นจะเป็น "วิบาก" จะต้องหมุนวนในสิ่งที่ท่านต้องรับ แต่ถ้าท่านทำสิ่งนั้นด้วยความบริสุทธิ์ใจจิตว่างทำด้วยสติปัญญาจะทำแบบไหนสีอะไรท่านทำไปเถอะ เพราะเป็นเรื่องของแต่ละคน ส่วนของผมผมทำหน้าที่ใส่เสื้อสีขาว ทุกวันในคอร์สปฏิบัติ ช่วยให้คนที่กำลังมีความทุกข์พ้นทุกข์ตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ใครจะบอกว่าผมถูกผมผิดผมไม่รักชาติผมไม่อะไรผมไม่ทราบ <coughs> ผมเพียงแต่ทำให้บุคคลพ้นทุกข์ไม่ว่าจะสีอะไรก็ตามเท่านั้นเอง อันนี้ขอเป็นคำตอบ
หายไป หมดของกูเสียได้เป็นเรื่องดี
สหายเอ๋ยจงถอนซึ่งของหมู่ และถอนทั้งของสูอย่างเต็มที่ ของเปลี่ยนไป เปลี่ยนมาทุกนาที เพราะไม่มี ของใครที่ไหนเอ่ย